จีนได้สร้างชุดโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยทำสำเร็จ ตั้งแต่เขื่อนพลังน้ำที่ปล่อยไฟฟ้าได้เทียบเท่าประเทศทั้งประเทศ ไปจนถึงสะพานทะเลยาวกว่า 55 กิโลเมตร ที่เชื่อมเมืองสำคัญ 3 แห่งเข้าเป็นเครือข่ายเดียวกัน ทุกโครงการคือการเปลี่ยนภูมิประเทศครั้งใหญ่ที่สุดของเอเชียสมัยใหม่ และเป็นหัวใจของระบบควบคุมน้ำ พลังงาน การเดินทางของจีน ตั้งแต่เขื่อนไป่เหอถานบนหน้าผาอันสูงชัน ไปจนถึงเขื่อนสามผาที่สกัดแม่น้ำแยงซีด้วยแรงดันระดับมหาศาล คำถามคือ เมื่อโครงสร้างระดับมหึมาเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นครบแล้ว จีนกำลังถืออำนาจอะไรอยู่ในมือ เหนือเขื่อนสามผา มีเครื่องจักรชิ้นหนึ่งที่มองเผินๆอาจเหมือนโครงเหล็กขนาดใหญ่ริมผาน้ำ แต่แท้จริงแล้วนี่คือลิฟต์ยกเรือที่หนักที่สุดและสูงที่สุดในโลก ลิฟต์ยกเรือเขื่อนสามผา ระบบที่ออกแบบมาเพื่อพาเรือทั้งลำผ่านระดับน้ำที่ต่างกันกว่า 113 เมตร ได้ภายในประมาณ 30-40 นาที จากเดิมที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการผ่านระบบล็อกน้ำแบบเดิมของเขื่อน หัวใจของงานวิศวกรรม คือกระเช้ายักษ์น้ำหนักราว 34,000 ตัน ที่ถูกแขวนด้วยระบบรอกสมดุลทั้ง 4 มุม พร้อมมอเตอร์กำลังสูงที่ควบคุมด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตร ทุกอย่างต้องทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะแม้เพียงการเอียงตัวไม่กี่องศา ก็อาจสร้างแรงมหาศาลจนโครงสร้างเสียศูนย์ได้ ทีมวิศวกรจึงต้องออกแบบระบบลดแรงสั่นและระบบล็อกหลายชั้น เพื่อรองรับแรงจากน้ำและจากเรือที่หนักหลายพันตัน ผลลัพธ์คือเส้นทางเดินเรือใหม่ที่ทำให้แม่น้ำแยงซีกลายเป็นโครงข่ายขนส่งที่รวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่า เพิ่มความปลอดภัย ลดเวลารอคิว และสร้างศักยภาพด้านโลจิสติกส์ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจจีนโดยตรง แต่ถ้าการยกเรือทั้งลำให้ขึ้นสู่ระดับน้ำใหม่ยังไม่ใช่ที่สุด โครงการถัดไปคือเขื่อนที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่จีนเคยสร้างมา เขื่อนสามผาคือโครงสร้างที่เปลี่ยนลุ่มน้ำแยงซีไปทั้งระบบ และเป็นโครงการที่สะท้อนพลังวิศวกรรมสมัยใหม่ของจีนอย่างชัดเจนที่สุด ตัวเขื่อนสูง 185 เมตร ความยาวสันเขื่อน 2.3 กิโลเมตร และตั้งขวางจุดที่สายน้ำเคยพัดผ่านด้วยความเร็วสูง จนก่ออุทกภัยครั้งใหญ่หลายครั้งในประวัติศาสตร์ ระดับแรงดันของน้ำที่กดทับผิวเขื่อนในฤดูน้ำหลาก สูงถึงหลายร้อยตันต่อตารางเมตร ทำให้วัสดุทุกชั้นต้องถูกออกแบบให้รับแรงต่อเนื่องได้ยาวนานนับหลายทศวรรษ หัวใจของโครงการคือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า 34 ชุด กำลังติดตั้งรวม 22,500 เมกะวัตต์ การติดตั้งกังหันในพื้นที่ภูเขาเช่นนี้ ต้องวางเพลาขนาดยักษ์ลงในช่องแกนหินที่เสริมด้วยคอนกรีตพิเศษ ที่กันการสั่นสะเทือนจากแรงน้ำที่หมุนรอบด้วยพลังระดับหลายร้อยล้านลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ทุกระบบตั้งแต่จุดรับน้ำจนถึงใบพัดต้องทำงานอย่างแม่นยำ เพราะแม้เพียงแรงสั่นสะเทือนที่ผิดจังหวะไม่กี่วินาที อาจสร้างแรงสะท้อนกลับมหาศาลขึ้นมาที่ตัวเขื่อน อีกส่วนหนึ่งที่มักไม่ถูกพูดถึง คือระบบควบคุมสายน้ำซึ่งเป็นงานที่ซับซ้อนกว่าการสร้างตัวเขื่อน แยงซีเป็นสายน้ำที่มีปริมาณตะกอนสูงมากในบางช่วงฤดู และมีระดับน้ำผันผวนอย่างรุนแรงจากฝนเอเชียตะวันออก ทีมออกแบบจึงต้องสร้างระบบประตูระบายหลายชุดที่ทำงานสัมพันธ์กัน เหมือนลำดับขั้นของโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อให้เขื่อนสามารถเพิ่มหรือลดระดับน้ำได้อย่างแม่นยำ ในช่วงที่ต้องป้องกันเมืองใหญ่ทางตอนล่าง เช่น อู่ฮั่น หนานจิง และเซี่ยงไฮ้ ไม่ให้เผชิญแรงน้ำเกินเกณฑ์วิกฤต โครงสร้างทั้งหมดต้องรองรับแรงสะเทือนจากมวลน้ำหลายพันล้านลูกบาศก์เมตร ที่กดทับตัวเขื่อนอย่างต่อเนื่อง แรงที่มากพอจะเปลี่ยนรูปทรงของผิวคอนกรีตได้ในช่วงหลายปี วิศวกรจีนจึงติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ซ่อนอยู่ในแกนเขื่อนนับพันจุด เพื่อตรวจดูลักษณะการขยายตัว การยืดตัวและแรงสะเทือนแบบเรียลไทม์ทำให้เขื่อนสามผากลายเป็นหนึ่งในโครงสร้างที่มีระบบเฝ้าระวังความปลอดภัยซับซ้อนที่สุดในโลก เขื่อนสามผาจึงไม่ได้เป็นเพียงแหล่งพลังงานสะอาดขนาดยักษ์ แต่เป็นกลไกหลักในการควบคุมน้ำท่วม การเดินเรือและเสถียรภาพของลุ่มน้ำแยงซีทั้งหมด ผลลัพธ์คือ ความสามารถของจีนในการบริหารทรัพยากรน้ำระดับภูมิภาคได้อย่างแม่นยำกว่าเดิมหลายเท่า และทำให้ลุ่มน้ำสายสำคัญที่สุดของประเทศ กลายเป็นระบบเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกันตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปากแม่น้ำ บนผืนน้ำกว้างของทะเลจีนตอนใต้ มีโครงสร้างหนึ่งที่ถูกออกแบบให้เชื่อมสามเมืองสำคัญที่สุดในเขตอ่าวกวางตุ้ง ฮ่องกง มาเก๊าเข้าด้วยกัน นั่นคือสะพานฮ่องกง จูไห่มาเก๊า สะพานอุโมงค์ทางทะเลที่ยาวกว่า 55 กิโลเมตร และเป็นโครงสร้างทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จีนเคยสร้างมา การสร้างเส้นทางนี้ต้องรับมือกับทั้งระดับน้ำที่เปลี่ยนแปลง แรงลมทะเล และกระแสน้ำที่รุนแรง รวมถึงการเดินเรือที่หนาแน่น ทำให้วิศวกรต้องออกแบบเกาะมนุษย์สองแห่งกลางทะเล เพื่อให้ถนนดิ่งลงสู่อุโมงค์ใต้ทะเล ยาวประมาณ 6.7 กิโลเมตร ก่อนโผล่ขึ้นเป็นสะพานอีกครั้งในฝั่งตรงข้าม นอกจากความงดงามของเส้นโค้งที่ตัดผ่านทะเล สิ่งสำคัญคือผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งภูมิภาค การเดินทางระหว่าง 3 เมืองที่เคยกินเวลาหลายชั่วโมง ลดเหลือราวครึ่งชั่วโมง ทำให้เขตเศรษฐกิจ Greater Bay Area เชื่อมต่อกันแน่นขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า และเปิดทางให้เมืองชายฝั่งนี้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบมากขึ้น ทางด้านโลจิสติกส์ การท่องเที่ยว และการค้า แต่ถ้าโครงสร้างในทะเลยังไม่ใช่ที่สุด โครงการถัดไปคือเขื่อนบนภูเขาสูงชัน ที่จีนใช้เปลี่ยนแม่น้ำให้กลายเป็นแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ ที่ช่องเขาลึกของแม่น้ำจินซา บนพื้นที่ภูเขาสูงชัน เกือบตั้งฉากกับพื้น มีเขื่อนหนึ่งที่ถูกเรียกว่า ภาคต่อของเขื่อนสามผา และเป็นโครงการที่ทรงพลังที่สุดที่จีนสร้างสำเร็จในศตวรรษนี้ เขื่อนไปเหอฐาน โครงสร้างขนาดยักษ์ที่สูงกว่า 289 เมตร และใช้เทคโนโลยีคอนกรีตมวลใหญ่ที่ออกแบบมาให้ทนแรงดันจากน้ำปริมาณมหาศาลที่ไหลผ่านช่องเขาแคบ อันดุดันที่สุดสายหนึ่งของจีน หัวใจของเขื่อนนี้คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาด 1,000 เมกะวัตต์จำนวน 16 เครื่อง ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดกังหันที่ทนพลังที่สุดในโลก รวมกำลังผลิต 16,000 เมกะวัตต์ เพียงพอสำหรับหล่อเลี้ยงพื้นที่หลายมณฑลพร้อมกัน การติดตั้งกังหันในพื้นที่ลาดชันเช่นนี้จำเป็นต้องเจาะอุโมงค์ยักษ์ลงไปในภูเขา และใช้ระบบยึดคอนกรีตที่ซับซ้อน เพื่อควบคุมการสั่นสะเทือนในทุกวินาทีที่น้ำพุ่งผ่านกังหันด้วยแรงระดับหลายร้อยตัน เขื่อนไปเหอฐานไม่เพียงผลิตไฟฟ้าปริมาณมหาศาล แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพลังงานตะวันตก สู่ตะวันออก ที่ส่งไฟฟ้าจากต้นน้ำสูงชันของทิเบต และเสฉวน สู่เมืองใหญ่ชายฝั่งตะวันออกของจีน ผ่านสายส่ง UHV ระยะทางหลายพันกิโลเมตร โครงการนี้จึงเป็นหลักฐานสำคัญ ว่าจีนกำลังผสานการควบคุมน้ำ พลังงาน และโครงสร้างพื้นฐานเข้าด้วยกันเป็นระบบเดียวอย่างเป็นรูปธรรมเขื่อนไปเหอฐานคือบทพิสูจน์พลังงานจากภูเขาสูง ส่วนบทต่อไปคือการจัดการน้ำในระดับประเทศ ที่จีนเลือกทำผ่านโครงการยักษ์อย่างโครงการผันน้ำใต้สู่เหนือ บนแผนที่จีนเส้นสีน้ำยาวหลายพันกิโลเมตรที่พาดจากตอนใต้ขึ้นสู่ตอนเหนือ ไม่ใช่เส้นทางรถไฟหรือท่อพลังงานใดๆ แต่คือโครงการผันน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ โครงการผันน้ำใต้สู่เหนือ โครงการที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ตอนเหนือของจีนที่แห้งแล้งเรื้อรัง ขณะที่ตอนใต้มีน้ำมากเกินกว่าจะใช้ได้หมด จีนจึงเลือกแก้โจทย์นี้ด้วยวิธีที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีจะทำได้ นั่นคือการผันน้ำจากแม่น้ำแยงซีขึ้นไปป้อนลุ่มน้ำฮวงโห และเขตเมืองขนาดยักษ์อย่างปักกิ่งและเทียนจิน เส้นทางผันน้ำแบ่งเป็น 3 สายหลัก รวม 3,200 กิโลเมตร แต่ละสายต้องสร้างคลอง คันดิน อุโมงค์ รอดภูเขา และสถานีสูบน้ำที่สามารถผลักน้ำปริมาณมหาศาลข้ามระดับความสูงได้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในอุโมงค์ใต้เขาที่ใช้ผันน้ำมีความยาวกว่า 40 กิโลเมตร และต้องเจาะผ่านชั้นหินที่แตกต่างกันหลายสิบรูปแบบ วิศวกรต้องออกแบบให้ทุกส่วนทนแรงดันน้ำอย่างสม่ำเสมอ แม้ระดับความสูงจะต่างกันหลายร้อยเมตร วันนี้น้ำจากโครงการนี้รองรับประชากรภาคเหนือมากกว่า 100 ล้านคน ทำให้เมืองใหญ่สามารถเติบโตได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องทรัพยากรน้ำ และเป็นตัวอย่างของโครงการที่เปลี่ยนภูมิศาสตร์ทั้งประเทศในแบบที่แทบไม่มีประเทศใดทำได้ใกล้เคียง ถ้าลำพังการผันน้ำข้ามประเทศยังไม่พอ โครงการต่อไปคือพลังงานที่จีนดึงมาจากภูเขาสูงชัน เพื่อสร้างเครือข่ายพลังงานขนาดยักษ์ทั้งประเทศ บนที่ราบสูงทิเบตซึ่งสูงกว่า 3,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล มีแม่น้ำสายหนึ่งที่ถูกเรียกว่าเอเวอเรสต์ของวิศวกรรมพลังน้ำ นั่นคือยาลุงซังโป สายน้ำที่ไหลผ่านช่องเขาลึกที่สุดของโลก และมีกำลังศักยภาพด้านพลังงานสูงกว่าหลายเขื่อนรวมกัน จีนจึงเริ่มวางแผนโครงการพลังน้ำขนาดยักษ์ในพื้นที่นี้ โดยออกแบบให้กังหันรับแรงจากระดับความสูงที่ลดหลั่นรุนแรงตลอดทั้งหุบเขา ความท้าทายไม่ได้อยู่แค่พลังน้ำที่รุนแรง แต่คือสภาพแวดล้อมที่เกือบเป็นศูนย์ อุณหภูมิติดลบหลายเดือนต่อปี ดินหินสลับชั้นที่เคลื่อนตัวตามฤดูกาล และความเสี่ยงจากแผ่นดินไหว ทำให้วิศวกรต้องออกแบบระบบฐานรากใหม่ทั้งหมด ทั้งเข็มรับแรงสะเทือน และช่องทางน้ำสำรองหลายชุด เพื่อควบคุมความเร็วของกระแสน้ำที่เปลี่ยนตลอดเวลา ถ้าโครงการนี้สร้างสำเร็จ มันจะมีศักยภาพผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าเขื่อนสามผา และอาจกลายเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตอนบน โดยสถานะปัจจุบันอยู่ระหว่างเดินหน้าเฟสต้น ประเมินผลกระทบและงานสำรวจ ตัวเลขและไทม์ไลน์อาจปรับได้ตามประกาศทางการในอนาคต แต่เพราะพื้นที่ต้นน้ำมีความสำคัญระดับภูมิภาค แผนงานจึงยังอยู่ในขั้นประเมินผลกระทบ และการสำรวจพื้นที่อย่างละเอียด โดยจีนยืนยันว่าทุกขั้นตอนต้องสอดคล้องกับความปลอดภัยของลุ่มน้ำทั้งหมด และเมื่อรวมกับเขื่อนขนาดใหญ่ที่จีนสร้างขึ้นแล้ว มันแสดงให้เห็นว่าพลังน้ำถูกมองเป็นพลังยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แค่แหล่งไฟฟ้า เมื่อมองย้อนตั้งแต่ลิฟต์ยกเรือไปจนถึงเขื่อนบนที่ราบสูงทิเบต สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดคือ จีนไม่ได้สร้างโครงการเหล่านี้เพื่อโชว์ขนาดหรือความยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่เพื่อเชื่อมพลังงาน น้ำ และโลจิสติกเข้าด้วยกันเป็นระบบเดียว ระบบที่จะกำหนดเสถียรภาพของประเทศในอีกหลายทศวรรษต่อจากนี้ ทุกโครงการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำจึงกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญของแผนระยะยาวระดับประเทศ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ